โอเคสบายดีวันนี้จะมาไทยวิวสวยๆไม่เบิร์กนักมาทุกคนเบิงเป็นที่ที่หนึง่งเขาเอินว่าเดวซื้อฟัมไถเงือนในในภาษาเรามีความหมายแบบมหาวิทยาลัยครูมหาวิทยาลัยคยรยคูเนาะยุธีแขวงไถเงือนจะเป็นแมปเป็นเคสจะมีผู้อ,อมเนาะจะมีผู้อหมดเ,เลยแบบเป็นกําแพงเลยนะกำลังน,นนี้ทอโอากาศดีๆมาไทยวิวให้ทุกคนได้เบิง์กนะ เปลี่ยนใหไแดดลองไปเบิรงนมักันเลย